สวัสดีค่ะ ชื่อบุ๋มค่ะ เป็น PC Midea ประจำที่ร้านไทยมาร์ทพิษณุโลกค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับ แอร์ Midea นะคะ รุ่น Xtreme Save ค่ะ ฟังก์ชันการทำงานจะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยนะคะ ดีไซน์สวยทันสมัยแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมหน้าจอ LED แสดงอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำค่ะ ตัวนี้จะเป็นระบบอินเวอร์เตอร์ค่ะ ใช้น้ำยา R32 ในการทำความเย็นเพื่อลดสภาวะโลกร้อนค่ะ มีฟังก์ชัน Self-Cleaning ค่ะ ระบบทำความสะอาดตัวเองค่ะ ระบบทำความสะอาดตัวเองโดยการกำจัดน้ำและความชื้นออกจากตัวเครื่องค่ะ เพื่อลดปัญหากลิ่นอับนะคะ แผ่นกรองสามารถถอดล้างทำความสะอาดได้ค่ะ หน้าแผงคอยล์เย็นของไมเดียค่ะ เป็นการเคลือบสาร Gold Fin ค่ะ เพื่อลดการกัดกร่อนและการเกาะตัวของน้ำค่ะ เป็นสารที่ดีที่สุดในตอนนี้ค่ะ และ Air Xtreme Save รุ่นนี้นะคะ มีประสิทธิภาพในการกรองถึง 2 ชั้นค่ะ กรองชั้นที่ 1 นะคะ จะเป็นขนสัตว์ ไดฝุ่น แล้วก็เชื้อราค่ะ การกรองแบบชั้นที่ 2 ค่ะ เป็นการกรองอนุภาคขนาดเล็กค่ะ อย่างเช่น เกสรดอกไม้ แบคทีเรีย แล้วก็ฝุ่นควันจากรถยนต์ค่ะ เรามาดูฟังก์ชันและจุดเด่นของแอร์รุ่นนี้กันนะคะ แอร์รุ่นนี้จะมีฟังก์ชัน Smart Save Mode ค่ะ เพียงแค่กดที่ปุ่ม Smart Save ค่ะ เครื่องจะอยู่ที่โหมด Smart Save จะทำให้คุณประหยัดไฟตลอด 8 ชั่วโมงของการนอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ แอร์ไมเดียรุ่นนี้มีชิปประมวลผลที่เรียกว่า Inverter Quattro ค่ะทำให้คอมเพรสเซอร์ของคุณมีประสิทธิภาพในการทำงานและทำงานได้อย่างแม่นยำ และช่วยลดรอบการทำงานต่ำสุดที่ 12 เฮิรตซ์ให้คุณประหยัดพลังงานเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ การรับประกันสินค้านะคะ ฟรีค่าแรง 1 ปี รับประกันคอยล์เย็น 5 ปี รับประกันคอมเพรสเซอร์สูงสุดถึง 7 ปีค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามข้อมูลได้ที่เบอร์ 055-378-666 ไทยมาร์ทพิษณุโลกค่ะ แล้วก็เบอร์ 055-403-924 ไทยมาร์ทอุตรดิตถ์ค่ะ Line @ไทยมาร์ทค่ะ หรือ Facebook ไทยมาร์ทรายละเอียดขึ้นให้ด้านล่างนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ